พุทธาภิเษกมหามงคลพุทธาภิเษกเป็นเหรียญโภคทรัพย์ เหรียญโภคทรัพย์นี้พระเดชพระคุณได้เมตตาบรรจุ วัตถุมงคลต่างๆลงไปเป็นสิ่งที่เป็นมงคลอยู่ในเหรียญนี้ แล้วก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญโดยเฉพาะโภคทรัพย์ คำว่าโภคะแปลว่าสิ่งที่อุปโภคบริโภค สิ่งบางสิ่งเรากินมัน แต่สิ่งบางสิ่งมันกินเรา ถ้าสิ่งที่กินเราเรียกว่าอุปโภคถ้าเรากินมันเรียกว่าบริโภค สองอย่าง มันกินเฮาก็มีเด้ จังส่งจังเสียนี่มันกินเฮาเด้เฮาบ่ได้กินมันเด้นี่ใส่ทั้งนอก อันนี้บริโภคสิ่งหนึ่งเรากินก็คือสิ่งที่บริโภคได้แก่อาหารการกินทีนี้เหรียญมงวัตถุมงคลนี้จะบรรจุวัตถุมงคลที่จะดูสิ่งที่เป็นมงคลมาหาเรา โยมทุกท่านท่านนายกตลอดทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน คนเรานี้ก็เหมือนจักรวาล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ธรรมดาจักรวาลนี้มันมีเครื่องดูดกัน
ไลฟ์วาจานะแชร์ให้หน่อยนะครับแชร์หน่อยนะ
พระอาทิตย์ก็ดูดดวงจันทร์ดวงจันทร์ก็ดูดพระอาทิตย์โลกก็ดูดกัน ถ้าไม่ดูดกันมันก็ลอยไปหากันไม่ได้มันดูดกันไปดูดกันมาจึงมาเรียกโลกหมุน
แชร์ครับช่วยแชร์เยอะๆนะครับพี่ช่วยแชร์กัน
พอโลกหมุนนี่แสดงว่าโลกมันเดินกันมันดึงกัน
แชร์ไปหน้าพี่ตัวเองก็ได้ครับเพื่อนเราจะได้เห็นนะครับพี่
ทีนี้คนเรามันก็มีเครื่องดูดเหมือนกัน สังเกตดูก็แล้วกัน คนเกิดมาบางคนดูดเกียรติศักดิ์สมบัติ ดูดเอาเงินเอาทองดูดเอา สิ่งอิสริยยศเกียรติยศเอาคุณงามความดีใส่ตัว อยากจะเป็นอะไรก็ได้เป็นสมความปรารถนานี่เปิดก็ดูดมาแต่สิ่งดีๆงามๆดูดพวงมาลัยบ้างดูดความยกย่องสรรเสริญดูดทรัพย์สินเงินทอง แต่บางคนดูดในสิ่งที่ไม่ดีมาใส่ตัว ดูดไม้ค้อนแน่ ดูดลูกปืนแน่ ดูดเครื่องที่ไม่ดีมาใส่แน่เนี่ยเพราะฉะนั้น เมื่ออย่างนี้แล้วพระเดชพระคุณท่านเมตตา บอกว่าโอกาสปีใหม่อย่างนี้ควรเมตตากันเยอะมากอยากให้เหรียญที่เป็นโภคทรัพย์นี้ ดูเป็นสิ่งที่มงคลมาใส่ตัวในปีใหม่ตั้งต้นใหม่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราสิ่งเหล่านี้มาแล้วเราจะมีใจที่เข้มแข็ง ใจของเราจะ มีสิ่งที่ต่อต้าน สามารถที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนานาได้โภคทรัพย์สมบัติก็เจริญ เพราะฉะนั้นสิ่งดูดมาก็มาดูดีๆเมื่อมีอย่างนี้ก็เลยมาให้มีเมตตามาแจกกันนี้ เพราะฉะนั้นคุณโยม ถ้าในอำเภอก็ดีคุณพ่อบ้านพ่อเมืองก็ดีท่านดีท่านเลยตลอดท่านนายกเทศมนตรีท่านผู้กำกับ ถ้ามีโอกาสก็ควรที่จะแจกให้ญาติโยมด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงปู่เรา การแจกวันนี้แจกจากความเมตตาอยากปรารถนาให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญถ้าญาติโยมมั่งมีสีสุขพระเจ้าพระสงฆ์ก็สบาย ถ้าญาติโยมไม่มีอยู่มีกินพระเจ้าพระสงฆ์ก็สงสารไม่เมตตา อยากจะให้มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นมงคลใส่ตัวบ้างมงคลแปลว่าทางดี มงคลแปลว่าความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวในมงคลสูตรว่าแปลว่าสิ่งที่เป็นมงคลก้าวหน้า วันรับเหรียญมงคล ที่บรรจุด้วยวัตถุเป็นมงคลที่เป็นสรรพสิ่งมงคลให้เราเพื่อที่จะมอบเป็นน้ำใจในวันขึ้นปีใหม่ไทยเรา ให้แก่ผู้ที่เดินทางไปมาข้าราชการผู้ค้าประชาชนในเขตต่างๆที่เดินทางมานี่แหละ แล้วในขณะเดียวกันก็เป็นการเตือนสติ ให้เราขับรถตามทางไปที่ไปถึงบ้านเสียอะไรความปลอดภัย มีสติกำกับคือไม่ต้องให้คิดว่าต้องรู้จักว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังขับรถสตินี้ควรจะหยุดควรจะผ่อนควรอะไรไปถึงทางโค้งเขาก็บอกว่าโค้งอันตราย สติก็จะได้เกิดในใจของเรามีเหรียญหลวงพ่อให้เนาะเตือนสติเราเราก็จะเดินทางด้วยความปลอดภัยนั่นคือทาง ทีนี้ในขณะเดียวกันทางรถเรามันก็มีทางโค้ง ทางชีวิตก็เหมือนกันมันมีโค้งอันตรายเหมือนกัน เหมือนกับทางรถนี่แหละถ้ามันทางก็เดินก็เดินก็ไปมันก็เป็นการราบรื่นแต่ว่าท่านบอกว่าการเดินถนนชีวิตมันไม่ราบรื่น จะบอกว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบนั้นไม่ได้จริงอยู่ทางดำเนินชีวิตอาจจะโรยด้วยดอกกุหลาบแต่ในขณะเดียวกันใต้ดอกกุหลาบนั้นมันมีหนามกุหลาบ ที่คอยจะทิ้งเราอยู่เป็นประจำถ้าไม่ระวังละ ไอ้หนามกุหลาบที่จะไปปักเราก็ทิ้งแต่งเราให้เราต้อง นั่งเสียเวลาเพราะฉะนั้นทางถนนของเราก็เหมือนกันทางชีวิตก็เหมือนกัน บางคนเดินทางถึงจุดหมายปลายทางบางคนเดินทางไปออกจากทางไม่ถึงจุดหมายปลายทางเพราะอะไรเพราะตรงนี้เอง
พี่หนุ่มบ้านนามายังครับพี่หนุ่มบ้านนาเข้ามายัง นะครับไม่ยัง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นมงคลเรานี้แหละเนี่ย จะมีกำลังใจ มีพลังใจ มีเหรียญหลวงปู่ให้เนาะกำลังใจพระเจ้าเป็นด้วยกำลังใจ
พี่หนุ่มบ้านนาอยู่ในไลฟ์
อันนี้เป็นโภคสมบัติเป็นโภคทรัพย์จะต้องต่อสู้กับชีวิตของเรา
ตอบหน่อยครับมาอยู่เข้ามาใกล้จะถึงยัง
ท่านอุปมาว่า เดินทางชีวิต มันมีอยู่สี่จำพวก หนึ่ง เดินทางไปเจอภูเขาพวกแรก กลับคืน ไปไม่ไหว ไปภูเขามาทางหน้ามันมี พวกที่สอง ไปเจอภูเขาเหมือนเดิม พวกที่สองนี้ไม่กลับแต่อ้อม ทาง พวกที่สามไปเจอภูเขาอีกพวกนี้ไม่ไปอะไรนั่งอ้อนวอน ไอ้เทพาอารักษ์ทั้งหลายมาช่วยเหลือให้มาช่วยหน่อยให้ภูเขายกภูเขาออกหน่อยนี่พวกที่สาม พวกที่สี่ไปอีกพวกนี้ ไปเจอภูเขาก็เลยบอกกันว่าเอามาใครมีจอบมีเสียมมาช่วยกันขุดภูเขา คนสี่จำพวกนี้พวกแรกไปถึงแล้วยอม เดินทาง ยอม ไม่ยอม
เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับเข้ามาฝากแชร์ด้วยทุกคนนะครับแชร์ให้หน่อยนะครับพี่มาแชร์ในกลุ่มให้หน่อยนะครับ
แล้วไปแล้ว เจอปัญหาเอาแล้วฆ่าตัวตาย อันนี้พวกแรก พวกที่สองนี่หนีมันซะหน่อยอ้อมมันซะหน่อยเผื่อว่าจะได้มีสิ่งที่ดีบ้างแต่อ้อมไปมันก็ตามมันอ้อมมันยานเดินนาน
พี่หนุ่มบ้านนาเข้าไปถึงยังครับพี่หนุ่ม
ไอ้พวกที่สามนี่ไม่เอาอะไร นั่งอ้อนวอน ช่วยหน่อยเด้อเทพารักษ์ทั้งหลายช่วยหน่อยเด้อ แล้วคำสุภาษิตฝรั่งเขาบอกว่า ท่านช่วยตัวเองก่อน พระเจ้าจึงจะช่วยท่านทีหลัง ลืมไปตรงนี้ อ่อนวอนพวกที่สี่เอาเลยแข็งขัน สู้พวกเราสู้ เจอภูเขาเอาจอบเอาเสียมมาช่วยกันทะลุภูเขานี้ไปได้แน่พวกที่สี่นี้อุปสรรคไม่ยอมอุปสรรคเราต้องสู้ เพราะฉะนั้นอุปสรรค ถ้าเราสู้แล้วมันชนะ
นี่ก็ฟัง โอวาทธรรมก่อนนะครับฟังโอวาทธรรม
แต่ว่าก่อนจะสู้อุปสรรคได้ใจเราจะต้องแข็ง ทีนี้ใจแข็งจะต้องมีเครื่องมากัน เครื่องมาปลอบมาโยน อะไรมาเป็นปลอบเป็นโยนก็คือวัตถุมงคลนี้ดิเหรียญหลวงพ่อเนี่ย ได้มาเอ้ยกูมีเหรียญหลวงพ่อแล้วกูต้องสู้ เนี่ย เพราะฉะนั้นมันต้องมีที่พึ่ง ถ้าไม่มีที่พึ่ง ไปไม่รอด มันหมดหลักมันหมดเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสดีมารับเด้อมารับเหรียญหลวงปู่ไปเป็นกำลังใจโอ้ยโยมเอ้ยกว่าท่านจะทำเสร็จนี้ต้องอดตาหลับกับตานอนต้องเสกต้องสวดต้องอะไรหมดนะเนี่ย พระเจ้าพระสงฆ์นั่น อย่าไปเล่าเด้อ ยามพอออกไม่ยามไม่ออกว่าพอออก มาแต่หน้าเมื่อยดอกขี่ข้าอย่างบอกไปบวชจะไปเบ้าเด้อแนวนี้ จะเบ้าแต่แท้ ท่านบอกอยากบวชไปบวชทำกันเอง เมื่อวานนี้ไปแสดงธรรมที่พิมายโอ้ย ไปแสดงที่พิมายก็เลยมาพูดบอกโยมโยมเนี่ย เหรอโยมนี่ดีจริงๆล่อพระอยู่ เวลามีการมีงานก็ถวายผ้าไก่ล้างมือล้างเท้าให้แล้วก็ว่าอยู่ไปเด้อหลวงพ่อเป็นร่มโพร่มไทรของญาติของโยมบัดตัวเองไปจำศีลอุโบสถคืนเดียวอยู่ไม่ได้กลับบ้าน ทำไมไม่อยู่กับพระล่ะ นะ ของมันดีสิไงพระไม่ได้เลยนะ เพิ่นเด็กน้อยเด็กแซ่อยู่บ้านสุมาเล่นอย่างนี้คุณหูไปเล่นวัดบอกพอปั้นพระบ่มีหูเลยนี่กระไร เมืองเนี่ยเด้อท่านนายกดูหน่อยเนี่ย แล้วเดี๋ยวไปเบิ่งมวยแปรยังด่าพระอยู่ไหมมวยวัดตัวนี้มันว่ามวยบ่พระออกเนี่ยโอ้ยเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรวันนี้
นี่รอท่านนายอำเภออยู่นะรอท่านนายอำเภอ
ไอ้พระเจ้าประสงค์ดีเลยเนาะ
รอรับท่านนายอำเภอ
ไปมาก็ดีอำเภอพยัคฆ์ของเราดีท่านนายกเทศมนตรีเอ้ยดีจริงๆอำเภอพยัคฆ์เรานี้ ไม่ได้ยินข่าว ต่างๆในวิทยุไม่เคยมีไอ้ที่เสพอันนั้นว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ไม่มีแต่อำเภออื่นทำไมมันมีบ่อยเหลือเกินนะนี่ไม่มีเลยอำเภอพยัคฆ์เนี่ยท่านพ่อเมืองท่านดีนายกเทศมนตรีดีพระเจ้าประสงค์ดีเพราะฉะนั้น เราอยู่ในศีลธรรมกัน
เสมอ ได้ฟังแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเป็นอย่างยิ่งที่ได้ฟัง ธรรมะนะครับจากการเทศน์ของหลวงพ่อ
นี่
เจ้าคณะ
ได้
ตำบลเม็กดำเขต 2นะครับ
ไล
เดี๋ยวสักครู่ก็จะได้กราบนิมนต์หลวงพ่อณรงค์สาโมได้ให้พรกับพวกเรานะครับในโอกาสต่อไป
โอเค แชร์
ในช่วงนี้ขอ เรียนเชิญ
นี่รอรับท่านนายอำเภอนะรอรับท่านนายอำเภอ
ทุกท่านนะครับรอต้อนรับท่านนายอำเภอ และเมื่อท่านนายอำเภอมาถึงจะได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้มอบเหรียญ นะครับ สิริมงคลเหรียญโภคทรัพย์ที่ว่านี้นะครับให้กับท่านนายอำเภอขอคนมาถือพานไปรอหน่อย นะครับถือพานไปรอตรงหน้าป้ายหน่อย นะ
กำนัน
ครับ
กำนัน
เอาพิธีพระก่อนก็ได้มอบเหรียญก่อนค่อยๆกล่าวทีหลังค่อยกราบนิมนต์พระคุณเจ้าท่านกลับมานั่ง
เอาเหรียญมาให้ นายอำเภอ
ที่อาสน์เอาไปถือไว้ก่อนนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวท่านนายอำเภอมาก็ ครับ พระคุณเจ้าครับ นิมนต์ทางด้านนี้โดดตรงกลางๆหน่อย ครับผม กราบนิมนต์ครับ ขอ กราบนิมนต์ ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอรับมอบเหรียญโภคทรัพย์ซึ่งเป็นเหรียญเตือนสติเนื่องในช่วงเทศกาล สงกรานต์ตรงนี้นะครับจากหลวงพ่อณรงค์สาโมอดีตเจ้าคณะตำบลปะหลานท่านก็มาพร้อมกับท่านเจ้าคณะตำบลดำเขต
ให้ ท่านนายอำเภอนะฮะรับมอบเหรียญจากหลวงปู่นะฮะ หลวงปู่ณรงค์สามโมฮะมอบเหรียญวัตถุมงคลเป็นเหรียญ
2ในวันนี้นะครับท่านได้
เป็นคำขวัญกำลังใจนะฮะเป็นรุ่นมหาโภคทรัพย์นะพี่นะ
ทำเหรียญขึ้นมาหรือเป็นเหรียญเตือนสติในช่วงเทศกาลสงกรานต์นับว่าเป็นสิริมงคล
นะพี่ ช่วยแชร์ด้วยนะฮะแชร์นะ
นะครับกับพวกเรานะครับ ครับหลัง จากมอบเสร็จก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า นะครับกับ ที่นั่งตรงเก้าอี้ทางด้านหลังเหมือนเดิมเช่นเดิม นะครับ ขอกราบนิมนต์เดี๋ยวก็จะได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอเนี่ยให้โอวาท พวกเรามารับเหรียญจากท่านนายอำเภอไป ครับ ครับในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญท่านนายอำเภอพยัคฆภูมิสัยท่านนายอำเภอณรงค์ศักดิ์อิมเมิมท่านได้ให้โอวาทกับผู้ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาล สงกรานต์ครับขอเรียนเชิญครับ
แสดงความเคารพ นายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยลงหน้าพยัคฆ์ ยกอก ยก กับผมร้อยตำรวจเอกนุพลสุทธิเจริญกองสวนป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพยัคฆภูมิพิสัย ปฏิบัติหน้าที่ จุดบริการประชาชนเทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัย เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ ระเบียบหก
ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลพยัคฆภูมิสัยท่านรองนายกเทศมนตรี ตำบลพยัคฆภูมิสัยท่านกำนัน ตำบลปะหลาน และก็ทาง ท่านหัวหน้าชุดปฏิบัติการ ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน วันนี้ผมต้องขอบคุณ ท่านนายกเทศมนตรีนะครับตลอดจนทางตำรวจ ของสถานีตำรวจภูธรพยัคฆภูมิพิสัยนะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านพี่น้องอสม รวมถึงทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมกัน ในการจัดตั้งจุดตรวจจุดบริการประชาชนที่บริเวณสี่แยกแห่งนี้นะครับก็เป็นไปตามนโยบาย ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ปีนี้ก็มีวันหยุดติดต่อกันถึง 5 วันนะครับคาดว่าจะมีพี่น้องประชาชน เดินทางสัญจรไปมาเพื่อกลับยัง ภูมิลำเนาเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งที่ผ่านมาพวกเราก็พบว่า ในแต่ละปีนะครับจะมีการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นจำนวนมากสาเหตุก็เนื่องมาจากการขับรถเร็ว การขับรถด้วยความประมาทการเมาสุรานะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะต้องมาช่วยกัน ในการรณรงค์ในการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงเราต้องมาช่วยกันอำนวยความสะดวกนะครับด้านการจราจรเพื่อเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุลงให้น้อยที่สุดนะครับซึ่งการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้ง ก็จะนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพวกเราทุกคน ที่สละเวลามาปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับให้เดินทางกลับยังที่ลำเนา ให้ปลอดภัยนะครับก็ขอให้ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่เราจะปฏิบัติหน้าที่กันในช่วงระหว่างวันที่ 11 นะครับถึง 17 เมษายนก็เป็นเวลา 7 วันนะครับก็ขอให้ตั้งใจนะครับผมก็จะพยายามมาให้กำลังใจและก็จะมาเยี่ยมเยียนพวกเรานะครับในทุกๆวันถ้ามีโอกาสนะครับก็ขอบคุณว่าในโอกาสนี้ขอเปิดนะครับ จุด ปฏิบัติการนะครับในการ อำนวยความสะดวกและก็รักษาความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับในบริเวณจุดสี่แยกพยัคฆภูมิพิสัยนะครับไว้ในโอกาสนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับในโอกาสนี้ท่านนายอำเภอพยัคฆภูมิใจท่านก็ มีของสิ่งของมาฝากจุดบริการประชาชน ทางนี้ด้วยนะครับขอเชิญตัวแทนนะครับรับมอบนะครับในการ รับมอบ เพื่อที่จะนำมานะครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้เลยนะครับอาหารสำเร็จรูปนะครับ
นี่ท่านนายอำเภอนะ
สำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับแจกเหรียญจากหลวงพ่อนะครับก็รับเหรียญไปนะครับ เป็นเหรียญเตือนสติในช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับ ตอนนี้ก็
ไปไหน โอเคโอเคดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับมอบเหรียญให้เป็นที่ระลึกคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขณะนี้ท่านนายอำเภอก็เป็นตัวแทนของพระคุณเจ้านะครับมอบเหรียญ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เตือนสตินะครับเหรียญโภคทรัพย์ให้กับผู้ที่ของชาวประชาชนในชุมชนผู้แทนอำเภอ และผู้พิสัยนะครับเป็นตัวแทนของอำเภอศรีมหาสารคาม
ครับ ผมมีข้าวด้วย
จึงร่วมกับโรงเรียน
ปลอดภัยนะครับ
คุณจอย
ไปทางที่ไหนครับเนี่ย ร้อยเอ็ด
อ๋อ
ทางปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมพาเต็มรถเหมือนกันเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ท่านนายอำเภอมาแจกเหรียญครับ
ครับผมทางปลอดภัยนะครับค่อยๆขับนะครับคุณยายไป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 โอเคไม่เกี่ยวเลยเขาจะรีบไปแล้วระวัง ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อย เดินทางปลอดภัยนะครับ
ได้ทุกคันนะครับได้ทุกคันนะครับได้ทุกคัน
ทางปลอดภัยนะครับ
นี่ครับถือว่า
โอ้พ่อ
อย่างนี้
ครับหลวงพ่อครับ เอาเลยครับพ่อครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับสำหรับที่ เข้ามาด้วยครับ ได้ผ่าน มีรถพระด้วยนะครับโอ้
โอ้
มี
สุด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 
รถพระมาด้วยนะครับผมโอ้โหนี่ครับบุญวาสนานะครับผมนี่นะ อย่างนี้เลย
รถติดไหมครับเดินทางมาเนี่ย
นี่ครับ
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ค่อยๆขับค่อยๆขับ ครับครับครับปลอดภัยนะครับ
รถ 10 ล้อมา ได้
ได้ทุกคันนะครับพี่ได้ทุกคันนะครับได้ทุกคันนะ มีสองเลนนะครับสองเลนได้ทุกคัน
เต็มเลยนะครับตอนนี้นะครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับครับปลอดภัยนะครับ ครับสวัสดีครับปลอดภัยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า โอ้มันแก้วเต็มเลย
นี่ พระเต็มคอนะ
ต้องสัมภาษณ์ต้อง
พี่เอกภพรีบมาเลยนะพี่นี่นะครับกำลังแจกนะกำลัง
สัมภาษณ์
ครับสวัสดีครับ
แจกนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ถือไว้แจกไป
แจกหมดนะครับแจกหมดนะ
ตัวจริงไหม
ผู้ใช้รถใช้ถนนครับแจกหมด
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับผม ครับ
นะพี่เอกภพรีบเลยนะ
ช้าไม่ทันนะช้าไม่ทันนะ
ครับครับ ครับ
นะครับก็กราบนิมนต์หลวงพ่อกลับวัดนะครับ ครับ กราบนิมนต์นะครับก็ จะรับพระคุณไปรับพระคุณเจ้าก็จะ
สวัสดีครับโอ้
รับพระคุณเจ้าไปฉันเพล
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับที่วัดนะ
สวัสดีครับพี่
ครับ
โอ้ได้เห็นตัวจริงนะพี่
ที่วัด ครับผม ครับก็ขอนมัสการกราบขอบพระคุณนะครับพระคุณเจ้าทั้งสองรูปเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้
ครับ นี่เลยไป ขอหลวงปู่เลย เดี๋ยวไปขอเลยอีกเหรียญนึง ขอครับ
นะครับ